สมหวังสิครับ เอาจมูกชนกันอยู่
มีเออ <chuckles>
ฟินอยู่ถูๆกันอยู่
เออ ใจโลเล
จริงๆผมก็ใช่
อ่ะ
คือผมวันทองเลยครับในเรื่องใช่เวอร์ชันผู้ชายแล้วก็น้องเขาก็มาแอลเรารู้สึกว่าอ๋อรักแท้อยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ใกล้กว่าที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
นี่ อืม
ถ้าวันใด เอ็งทิ้งลูกข้า ข้าจะเป็นผีตามไปหลอกหลอนเอ็งจนตาย
มันจะไม่มีวันนั้นดอกจ้ะ พ่อครู
แล้ว
ลาออกมาอยู่ด้วยเลยนะ
ลาออกอยู่ด้วยเลย
เออแทนที่เราจะไปหาเขามา
ใช่ เรา
แซ่บ <laughs>
มายืนบิดอยู่นั่นน่ะยืนบิดยืนบิดจะคิดถึงไหมนะจะคิดถึงไหมนะ
เออ ใช่สุดท้ายเราก็อยู่ด้วยกันคุณก็มาออกมาเป็นนายโรง
เออ ใช่เป็นนายโรงครับ
ใช่ ตอนนี้ก็คงจะไปทัวร์อยู่นู่นแหละ
ยุโรป
ไม่รู้
ใช่ไปไกลใช่
ขอเพียงกระผมได้อยู่กับพ่อขวัญ ได้ดูแลพ่อขวัญ และคณะละครของพ่อครู
จบดีไม่มีขัดใจนะคะลองจิ้นกันต่อค่ะว่าหลังจากประจงขวัญนายตำรวจหลวงและนางเอกละครนอกเขาคู่กันแล้วไปไหนต่อทั้งคู่บอกก็คงจะไปทัวร์หวานกันอยู่เมืองนอกแล้วค่ะทั้งคู่แวะมาขอบคุณแฟนคลับนะคะที่ทำให้แม็กซ์ณัฐพลดิลกนวริศและก้าวหน้ากิติพัฒน์แก้วเจริญมีงานคู่กันต่อไปค่ะเพราะว่าข่าวดีคือเคมีของทั้งคู่ในละครหม่อมเป็ดสวรรค์และก็ย้อนไปถึงเรื่องพายสายน้ำแห่งความฝันของ ThaiPBS ทำให้คว้าโอกาสเป็นคู่หลักเรื่องหน้าจิ้นต่อไม่รอแล้วค่ะ
จริงหรือไม่เราจิ้นแม็กซ์ ก้าวหน้าในหม่อมเป็ดก่อน เพื่อไปชิมลางการจิ้นแบบจริงจังในเรื่องหน้า 3 2 1
จริงครับ
จริงครับ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
จริงๆไม่ใช่จากหมดไปแล้วจริงมีตั้งแต่พายแล้วแต่ว่าเรื่องพายอ่ะเราแข่งกันจีบสาว
ใช่ ใช่ครับ ใช่แล้วหมั่นไส้กันครับมองคือแล้วจังหวะที่เรามองหน้าเขม็นเอาจะเอาพายไม้พายตีหัวกันนะฮะเขาก็มองแล้วเขาก็ไปตัด
ใช่ อืม ไปตัดแต่เปลี่ยนเพลง
ตัดแล้วแบบแต่เปลี่ยนเพลง
จากแบบตุ้ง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 เป็น
ใช่เป็นแบบมองตาแล้วก็แบบหวานคิมิโตโตะใช่แล้วทั้งที่แบบจะฆ่ากันอยู่แล้วในเรื่องอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
คิมิโนโตะเลยกัน ใช่ ไม่
ใช่ครับเป็นความชอบของแฟนๆครับใช่แล้วเราก็เลยได้เล่นหม่อมเป็ดด้วยกัน
แฟนๆ อ่า ใช่แล้ว
แล้วพอหลังจากหม่อมเป็ดกระแส feedback ดีมากเขาก็เลย
ใช่คือพอหม่อมเป็ดอ่ะเหมือนเราไม่ค่อยได้มี love scene หรือว่าไม่ได้มีอะไรเงี้ย
ใช่ คนก็เลยอยากเห็นพวกเรา นั่นแหละฮะแซบกันไม่รู้อะไรแต่เขาให้ผมไปฟิตหุ่นพร้อมที่จะแก้ผ้าครับผมใช่ผมรู้ได้แค่เนี้ยฮะ
แซบกัน
ต้องบอกว่าทั้งคู่อยู่ในวงการซีรีส์วายมาตั้งแต่ยุคแรกๆนะคะอย่างแม็กซ์ค่ะยกเรื่อง Together with Me อกหักมารักกับผมปี 2560 ส่วนก้าวหน้านะคะก็ต้องยกให้เรื่องทานไทย The Series เกียรตินักมาเป็นที่รักกันซะดีๆปี 2562 ค่ะ เป็นผลงานสร้างชื่อนะคะ แล้วก็ทำให้มีฐานแฟนในต่างประเทศทำให้ความคาดหวังต่อไปกับคู่จิ้นคู่ใหม่แม็กซ์ก้าวหน้าเขาอยากจะมีแฟนมิทติ้งทั้งในไทยและก็ต่างแดนค่ะ ซึ่งหลังทำงานด้วยกันมา 2 เรื่องพบว่าเคมีเกิดขึ้นเพราะว่าตัวตนจริงของทั้งคู่เนี่ยแหละค่ะ
จริงๆผมว่าเคมีมันเกิดขึ้นเพราะว่าก้าวหน้าเป็นคนแบบ เป็นคนที่นิ่งครับแล้วก็เป็นคนที่เป็น logical มากๆเป็น rational มากๆก็คือน้องจบคณิตศาสตร์ผมจบนิเทศ
ใช่
มันเลยแบบผมก็เลยจะแบบวุ่นวายในชีวิตน้องมากกว่าใช่ใช่ใช่ครับน้องเขาจะเป็นคนเงียบๆครับใช่แล้วเวลาผมแกล้งน้องผมก็จะขำ
มีความต่างกัน <laughs> พี่แม็กเป็นพี่ที่ดูแลแล้วก็ support น้องทุกอย่างจริงๆครับ
ขอบคุณมากครับ
support ในหลายๆเรื่องทั้งในงานด้วยในชีวิตด้วย
ผมว่า mindset ผมกับก้าวหน้าคือตรงกันคือเราต้องไปด้วยกันอะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องไปด้วยกันให้ได้อะไรเงี้ยคือหมายถึงว่าเราต้องรอดไปด้วยกันไม่ใช่ว่าคนคนหนึ่งรอดคนเดียวมันไม่ได้อะเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องไปด้วยกันครับ
ทั้งคู่ยังเป็นนักแสดงหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงค่ะที่มีธุรกิจส่วนตัวกันทั้งคู่ด้วย
ฉัน จะพูดยังไงดีล่ะ
แค่นี้แหละ
อย่างก้าวหน้านะคะเขากำลังสนุกกับการขายแซลมอนค่ะส่วนแม็กซ์นะคะนำเข้าวิตามินรวมจากต่างประเทศโดยมองว่าหมดยุคแล้วนะคะที่จะทำอาชีพเดียวที่สำคัญการได้ลองทำหลายอย่างอาจมี
ข้าไม่รอคำตอบหรอก แค่ได้พูดก็ โล่งใจแล้ว
work บ้างล้มบ้างแต่ก็ทำให้ได้ค้นเจอสิ่งที่ชอบกันจริงๆค่ะ